10 สถานที่ลึกลับที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีในโลก 10. มายานทูยาคู The Boring River ลึกลงไปในป่าอเมซอน ได้มีแม่น้ำแปลกๆแห่งหนึ่งที่มีความยาวประมาณ 4 ไมล์ที่ไม่เหมือนแม่น้ำใดบนโลก เพราะแม่น้ำแห่งนี้มีความร้อนเกินกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใดจะไปอยู่อาศัยได้ โดยอุณหภูมิของน้ำจะอยู่ที่ 91 องศาเซลเซียส ซึ่งก็คือน้ำเดือดดีๆนี่เอง นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่าทำไมน้ำในแม่น้ำถึงร้อน เพราะโดยปกติแล้วน้ำที่ได้รับความร้อนมักจะเกิดจากภูเขาไฟ แต่แม่น้ำแห่งนี้อยู่ห่างจากภูเขาไฟที่ใกล้ที่สุดถึง 700 กิโลเมตร ส่วนนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าน้ำร้อนที่นี่เกิดจากรอยแตกใต้พื้นดินที่ส่งผ่านความร้อนขึ้นมาจากใต้พิภพ 9. ถ้ำโมวิล เปรู ถ้ำนี้อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของโรมาเนีย โดยถ้ำแห่งนี้ไม่เคยสัมผัสแสงอาทิตย์มานานถึง 5 ล้านกว่าปี และมีบรรยากาศที่แตกต่างจากที่อื่นบนโลก เพราะถ้าคุณเดินเข้ามาในถ้ำแห่งนี้จะพบกับทะเลสาบที่เต็มไปด้วยกำมะถัน อากาศที่เต็มไปด้วยก๊าซพิษไฮโดรเจนซัลไฟด์ และปนเปื้อนด้วยระดับของคาร์บอนไดออกไซด์บนพื้นผิวถึง100 เท่า ส่วนที่แปลกที่สุดก็คือนักวิจัยพบสิ่งมีชีวิต 33 ชนิดอยู่ข้างในโดยที่ไม่ได้ออกมาข้างนอกเลย พวกมันปรับตัวให้อยู่ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยกำมะถันได้อย่างเหลือเชื่อ 8. อุโมงค์น้ำเมดูซ่า อุโมงค์แปลกประหลาดนี้ตั้งอยู่ในประเทศอังกฤษ คนในพื้นที่เรียกอุโมงค์เมดูซ่า เหตุผลที่ตั้งชื่อนี้ก็เพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเพียงแค่โดนน้ำที่ไหลผ่านจากอุโมงค์นี้หยดโดนก็จะกลายเป็นหิน แต่หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์พบว่าสิ่งของเมื่อโดนน้ำจากอุโมงค์หยดเหตุใดจึงกลายเป็นหิน จริงๆแล้วเป็นเพราะน้ำในพื้นที่นี้ประกอบไปด้วยแร่ธาตุในปริมาณสูง เพียงแค่วัตถุใดๆอยู่กับที่ไม่ได้ขยับและโดนน้ำไหลผ่านอย่างต่อเนื่อง ก็จะถูกปกคลุมด้วยเนื้อเยื่อชั้นนอกทำให้เกิดการแข็งคล้ายหิน ดังนั้นสิ่งต่างๆที่ถูกน้ำจากอุโมงค์นี้ไหลผ่านจึงกลายเป็นหินทั้งหมด 7. ทะเลสาบคาราเช รัสเซีย ทะเลสาบที่ได้ชื่อว่ามีค่ากัมมันตรังสีสูงที่สุดในโลก ซึ่งผลมาจากการที่มันเคยเป็นโรงงานผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียตมาก่อน และพวกกากนิวเคลียร์ทั้งหลายก็ถูกนำมาทิ้งลงในทะเลสาบแห่งนี้ จนกระทั่งในปี 1957 ได้เกิดการระเบิดภายในโรงงาน ส่งผลให้สารกัมมันตรังสียิ่งแพร่กระจายออกไปรอบทะเลสาบในพื้นที่ 23,330 ตารางกิโลเมตร แน่นอนว่าการไปยืนอยู่ใกล้ทะเลสาบแห่งนี้เพียง1ชั่วโมง ก็สามารถเสียชีวิตได้ 6. สวนใต้น้ำ สวนป่าธรรมชาติ green lake ประเทศออสเตรีย มีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แสนน่าตื่นตาตื่นใจ เมื่อมันเป็นได้ทั้งสวนสาธารณะแสนร่มรื่นสำหรับนักเดินเขาในฤดูหนาว ก่อนถูกน้ำท่วมมิด เปลี่ยนตัวเองเป็นป่าใต้น้ำสุดตระการตาในฤดูร้อน โดยน้ำจะลึกราว 1-2 เมตร ในช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ และลึกสูงสุดได้ถึง 10 เมตร ในช่วงกลางฤดูร้อนเดือนมิถุนายน อันเป็นช่วงที่นักดำน้ำเดินทางมาดำน้ำดูทั้งปลา ผืนหญ้าและต้นไม้ได้ในคราวเดียวกัน ก่อนที่น้ำจะค่อยๆแห้งหายคืนสภาพสู่พื้นดินอีกครั้ง ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 5. ต้นไม้คู่แห่งคาซอโซ อิตาลี ในแถบชนบทของแคว้นปิเอมอนเต้ ประเทศอิตาลี ได้มีต้นไม้แปลกประหลาดไม่เหมือนต้นไหนในโลก เพราะมันเป็นต้นเชอร์รี่ที่เติบโตอยู่บนต้นมัมเบอรี่อีกชั้น ไม่มีใครที่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ชาวบ้านเชื่อว่าอาจจะเป็นนกที่คาบเมล็ดพันธุ์ของเชอร์รี่มาวางไว้บนต้นมัมเบอรี่ จนมันถูกกลบฝังลงไป และเติบโตขึ้นมาอย่างน่าประหลาด 4. แม่น้ำมาราไคโบ ทะเลสาบมาราไคโบ ทะเลสาบแห่งสายฟ้าฟาด ประเทศเวเนซุเอลา เป็นทะเลสาบที่เกิดฟ้าแลบฟ้าผ่ามากที่สุดในโลก ปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกเป็นทางการว่า ฟ้าผ่าคาตาตัมโบ เพราะเกิดขึ้นที่บริเวณปากแม่น้ำคาตาตัมโบ รอยต่อกับทะเลสาบมาราไคโป ในทวีปแอฟริกาใต้ โดยพื้นที่บริเวณนี้จะมีพายุฟ้าแลบฟ้าผ่า ปีละ 140 ถึง 160 วันต่อปี วันละไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมง ซึ่งแต่ละชั่วโมงจะมีฟ้าผ่ามากถึง 280 ครั้ง ทำให้บริเวณทะเลสาบนี้ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งพายุฟ้าผ่าที่ไม่มีวันจบสิ้น 3. ทะเลสาบเรืองแสง ฮอกไกโด ญี่ปุ่น สระสีฟ้านี้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญหลังจากการสร้างเขื่อนเพื่อป้องกันการเกิดโคลนถล่มจากภูเขาไฟในบริเวณใกล้เคียงที่ได้ระเบิดไปแล้วครั้งหนึ่ง น้ำส่วนที่ถูกกั้นออกจากเขื่อนกักเก็บรวมกันจนเกิดเป็น Blue Pond ในทุกวันนี้ โดยปัจจุบันยังไม่อาจอธิบายถึงที่มาของสีฟ้าของน้ำได้แน่ชัด แต่จากการตรวจสอบพบแร่ธาตุอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ในน้ำซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความยาวคลื่นที่สั้นกว่าของแสงสีฟ้า เช่นเดียวกับชั้นบรรยากาศโลก 2. หินระฆัง บนยอดเขาแห่งหนึ่งในรัฐเพนซิลเวเนีย ได้มีพื้นที่แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยโขดหินแปลกๆ ที่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมหินเหล่านี้ถึงไปอยู่ที่นั่น และส่วนที่แปลกที่สุดของหินเหล่านี้คือ หากคุณลองนำโลหะมากระทบกับหินเหล่านี้ หินเหล่านี้จะมีเสียงก้องกังวานอย่างไม่น่าเชื่อ 1. ภูเขาไฟคาวาอิเจียน ภูเขาไฟคาวาอิเจียนคือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศอินโดนีเซีย โดยภูเขาไฟนั้นตั้งอยู่ใกล้ๆกับเมืองโปโบริโก ในจังหวัดชวาตะวันออก โดยภูเขาไฟคาวาอิเจียนมีระดับความสูงประมาณ 2,380 เมตร มีจุดเด่นคือลาวาสีฟ้า หรือเปลวไฟสีน้ำเงิน ซึ่งต้องดูในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น